ถ้าบอกว่ามีเชื้อเหล่านี้อยู่บนหน้าพวกคุณจะเชื่อไหม ขอแวะมาห้างตามหาหนุ่มสาวผู้ใจดีพามาตรวจฟรีกันสักหน่อย รอไม่นานเจอพี่สองท่านนี้ โอ้โห เหมือนฟ้าประทานมาให้ พี่ครับพี่ครับ ผมมีเกมมาให้พี่ทายเล่นกับผมหน่อยได้ไหมครับผมเอาใบนี้ให้พี่ดูให้ทายว่ามีเชื้อตัวไหนอยู่บนใบหน้าพี่ๆแกบ้าง และนี่คือคำตอบครับ
ผมเอาทุกเชื้อเลยครับ
ทุกเชื้อเลยเหรอ
ใช่
แล้วคิดว่ากลัวไหม
กลัวไหมก็กลัวครับ
โอ้โห พี่เหมาเชื้อผมหมดแบบนี้ งั้นไปเลยไปตรวจเชื้อสิวกันฟรีๆ เข้ามาพี่ๆก็ชี้บอกพนักงานนี่นี่นี่ผมมาตรวจเชื้อสิวครับ โอเค รอคิวไม่นานพี่พนักงานก็พาไปตรวจเชื้อจิ้มนิดจิ้มหน่อยเอาสิวออกมาเตรียมเข้าแลบอีกสักแป๊บเดี๋ยวพาไปหาคุณหมอ
เป็นตัวก่อโรคก็คือเป็นพวกกลุ่มแบคทีเรีย
รอไม่นานคุณหมอจัดการตรวจเสร็จสับหันควับบอกมาดูเองไหน เห็นอะไรไหม
เห็นฮะ มันเป็นแบบว่าเม็ดเล็กๆ เป็นแบบนี้เลยครับ ผมดูออกนี่คือผมเก่งไหมครับ
เก่งมาก
ผมเป็นหมอได้แล้วใช่ไหมครับ
เป็นหมอได้ไม่ได้
อันนี้ก็คือเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ตัวดีที่ทำให้มีสิว
จากพี่ๆแกทายว่าจะเจอเชื้อ3ชนิดถือว่าตอบผิดไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรถือว่าได้ใจพวกเรางั้นเอายาฟรีไปเลยละกันถ้าหน้าดีขึ้นมาก็แวะกลับมาหาหมอที่ลลิสาหน่อยนะ หมอคิดถึง